สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้วิชาภาษาไทย เรื่องคำพ้องเสียงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าคำพ้องเสียงเป็นอย่างไร มีความหมายอย่างไรนะคะ คำพ้องเสียงคือคำที่อ่านออกเสียงเหมือนกัน แต่เขียนต่างกันและมีความหมายต่างกัน คำพ้องเสียงมีสามลักษณะคือ อ่านออกเสียงเหมือนกัน ความหมายต่างกัน เขียนต่างกัน ตัวอย่างคำพ้องเสียงนักเรียนดูคำว่าเท่านะคะ อ่านออกเสียงเหมือนกัน แต่เขียนต่างกัน ความหมายต่างกัน คำว่าบาท ออกเสียงเหมือนกัน บออาดอบาท อันนี้บาทพระ อันนี้เงินบาท ต่อไป นักเรียนดูคำว่าสัตว์ อันนี้ใช้กับคำว่าสัดส่วน อันนี้ใช้กับคำว่าซื่อสัตย์ อันนี้ใช้กับคำว่าสัตว์เลี้ยง อันนี้คำว่าพุธ พุธคำแรกใช้กับดอกพุธ พุธคำที่สองใช้กับวันพุธ พุธคำที่สามใช้กับพระพุทธศาสนา คำว่าสุข อันนี้อะไร สุขสุขดิบดิบ วันศุกร์มีความสุข ตัวอย่างคำพ้องเสียงและความหมายนักเรียนดูคำว่าการ การคำแรก กอาลอการ แปลว่างาน การอันที่สอง การเวลา การตัวที่สาม แปลว่าการเป็นที่รัก ต่อไปคำว่าจันทร์ ออกเสียงเหมือนกัน เขียนเหมือนกันไหม ไม่เหมือน ความหมายต่างกันโดยสิ้นเชิง คำว่ามน มนอันแรกเหมือนมนกลมๆ อันที่สองสวดมนต์ พระพุทธมนต์ มนต์ที่สาม หมายถึงแบบมลพิษ ความสกปรกอะไรอย่างนี้นะคะ ต่อไปครูมีประโยคมาให้นักเรียนเติม เขาบอกว่าในวัน วันอะไร พุธตัวไหน พุธตัวไหนไปเติม พุธตัวที่สาม พุธ คุณย่าจะร้อยมาลัยดอกอะไร ดอกพุธ เอาพุธตัวที่หนึ่งไปเติม ไปกับพระที่วัดใกล้บ้าน ไปกับพระอะไร พระพุธตัวที่สองไปเติม แบบนี้นะคะ ต่อไป คุณแม่เห็นคุณอะไร คุณค่า คุณค่าตัวที่สาม คุณค่าของเวลาในระหว่าง รอคุณพ่อ ก็นั่งอ่านหนังสือ หนังสืออะไร ค่า ค่าตัวแรก ค่าเวลา ค่าเวลาเรื่อง เรื่องอะไร เรื่องค่าของแผ่นดินเอาตัวที่สองไปเติมแบบนี้ค่ะ ครูมีแบบฝึกหัดอยู่สองตอน สองตอน ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดสองตอนลงในสมุดให้ถูกต้อง ไม่เข้าใจอะไร ทักมาถามครูในข้อความได้นะคะ ทั้งสองตอนลงในสมุด ตอนที่หนึ่งเขาให้นักเรียนเติมคำลงในช่องว่างให้ถูกต้อง คำไหนหายไป คำที่ออกเสียงเหมือนกันแต่แค่ความหมายต่างกัน อันนี้ให้นักเรียนเลือกคำพ้องเสียงในวงเล็บ เติมลงในช่องว่างให้ถูกต้อง นักเรียนดูพระภิกษุสงฆ์ออกบิณฑ์ บิณฑ์อะไร ใช้บาตรตัวไหนครูอธิบายไปแล้วนะ ใช้บาตรตัวไหนแต่เช้าตรู่ ให้นักเรียนทำลงในสมุดให้เสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งครูในแชท วันนี้มีแค่นี้ สวัสดีค่ะ